ยังไงดีแวร์เนอร์จะซื้อขาดหรือไม่ซื้อขาดดีนะครับ โอ้โห มีรายงานล่าสุดบอกว่าสเปอร์จะใช้เวลา สอง เดือนสุดท้ายครับ ตัดสินใจว่าจะซื้อขาดติโมแวร์เนอร์มาจากไลป์ซิกหรือเปล่า รายงานข่าวล่าสุดจากสกายสปอร์ตนะครับบอกเลยว่าท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยจะใช้เวลา สอง เดือนสุดท้ายของซีซั่นนี้ครับในการพิจารณาว่าจะใช้ออปชั่นซื้อขาดติโมแวร์เนอร์กองหน้าจากไลป์ซิกหรือเปล่า รายงานก็บอกเลยว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ยังคงไม่มีความชัดเจนว่าจะใช้เงื่อนไขซื้อขาดแวร์เนอร์ในราคา สิบเจ็ด ล้านยูโรหรือเปล่า ดังนั้นในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของฤดูกาลนี้จะเป็นช่วงเวลาสำคัญต่อการตัดสินใจของสเปอร์เอง แวร์เนอร์ครับปรารถนาที่อยากจะเซ็นสัญญาถาวรอยู่กับสเปอร์ต่อไปในฤดูกาลหน้าอยู่แล้ว แต่ทางเดียวที่แวร์เนอร์จะต้องกำหนดอนาคตตัวเองได้ก็คือต้องเข็นฟอร์มเก่งเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ได้รับโอกาสลงสนามจากผู้จัดการทีมอย่างอังเก้ กองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีอย่างแวร์เนอร์เนี่ยทำไปแล้ว สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์จาก แปด เกมที่ลงสนามให้กับสเปอร์ แต่หากฟอร์มการเล่นแล้วก็ผลงานในช่วงหลังจากนี้ไปดิ่งลงหรือว่าย่ำอยู่กับที่ครับ ก็มีโอกาสสูงที่จะส่งตัวกลับไลป์ซิกหลังหมดสัญญายืมตัวก็ได้นะครับ ถึงก็ตามครับแม้แวร์เนอร์ยังมีสัญญาอยู่กับไลป์ซิกจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่เจ้าตัวรู้ดีว่าน่าจะหมดอนาคตกับไลป์ซิกไปแล้วก็ได้ และหากสเปอร์ไม่ซื้อขาดเนี่ยทางแวร์เนอร์เองก็คงต้องมองหาสโมสรใหม่ในฤดูกาลหน้าอยู่ดีนะครับ สำหรับเงื่อนไขในการซื้อขาดไลป์ซิกได้แจ้งกับทางสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยถึงกำหนดเส้นตายในราคา สิบเจ็ด ล้านยูโร ว่าจะต้องดำเนินการก่อนศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ จะเริ่มขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าอยากจะซื้อขาดติโมแวร์เนอร์มาจากไลป์ซิกสำหรับทางท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อนาคตของติโมแวร์เนอร์ น่าสนใจว่าสุดท้ายแล้วจะได้อยู่หรือไปนะครับกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับสำหรับอนาคตของติโมแวร์เนอร์ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม